ค่ะ ในขณะนี้ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินการกับคนที่ขายบุหรี่ไฟฟ้าโดยเฉพาะรายใหญ่ๆที่ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจับกุมกันไปมูลค่าเป็นร้อยล้านแบบนี้ค่ะ บทบาทของปปงที่จะเข้ามาในการสืบสวนสอบสวนเส้นเงินเหล่านี้เนี่ยจะจะมีการพิจารณากันหรือยังว่าจะต้องทำกันมากน้อยแค่ไหนนะคะ
ครับขอขออนุญาตครับคุณพิมพิมลกับคุณธีรชาตาครับในส่วนของการดำเนินการตามกฎหมายของสำนักงานปปงนะครับมีสองส่วนที่สำคัญนะครับส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของการดำเนินการกับทรัพย์สินก็คือมาตรการทางแพ่ง
ค่ะ อืม
เพื่อมุ่งดำเนินการยึดหรืออายัดทรัพย์สินซึ่งในส่วนของบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเราจะยึดอายัดทรัพย์สินเพื่อให้ตกเป็นของแผ่นดิน
อืม
นะครับและในส่วนมาตรการทางอาญาก็มีการดำเนินการกับตัวบุคคลในส่วนความผิดอาญาฐานฟอกเงินนะครับ
ค่ะ
ซึ่งซึ่งการดำเนินการในส่วนของการดำเนินการกับทรัพย์สินของสำนักงานปปงนะครับการจะดำเนินการได้จะต้องมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับมูลฐาน ยี่สิบแปดมูลฐานนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในกรณีของบุหรี่ไฟฟ้าครับจะเป็นการดำเนินการในส่วนของความผิดเกี่ยวกับการลักลอบหนีศุลกากร
อื
นะครับ
ม
ซึ่งเป็นความผิดมูลฐาน
ค่ะ
และนำไปสู่เรื่องของการยึดอายัดทรัพย์สินได้นะครับ
ค่ะ ความค่ะ
ปัจจุบัน ครับผมครับ
ค่ะ ความยากง่ายในการที่จะไปติดต่อไล่เส้นเงินเนี่ยมันมันมีความซับซ้อนไหมคะกับกรณีของการตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้นะคะ
ในในส่วนของสำนักงานปปงปปงนะครับจะมีเรื่องของถังข้อมูลนะครับเกี่ยวกับผู้มีหน้าที่รายงานรายงานมายังสำนักงานปปงเราก็จะสามารถช่วยหน่วยงานของรัฐอื่นๆนะครับ
ค่ะ
ในการวิเคราะห์เส้นทางทางการเงินนะครับว่ามีความเชื่อมโยงทางธุรกรรมหรือทรัพย์สินเนี่ยของผู้กระทำความผิดและผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับผู้กระทำความผิดเพื่อให้หน่วยงานของรัฐอื่นๆนะครับดำเนินการใช้ประโยชน์ในการสืบสวนขยายผลในการกระทำความผิด
ค่ะ
อืม
ครับ
อืม
ค่ะ อย่างในคดีที่เพิ่งจะมีการจับกุมกันเนี่ยค่ะ พอจะสืบสาวไปทราบได้หรือ หรือยังว่ามีเครือข่ายตรงไหน แล้วสามารถตรวจสอบเส้นเงินได้อย่างไรบ้างอะค่ะ
คือก่อนที่จะมีการดำเนินการเรื่องของตรวจค้นจับกุมนะครับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือของกรมการปกครองก็จะทำหนังสือมาที่สำนักงานปปงนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้สำนักงานปปงเนี่ยช่วยวิเคราะห์เส้นทางทางการเงินแล้วก็ความเชื่อมโยงทางธุรกรรมหรือทรัพย์สิน
อืม
เขาจะได้ทราบในส่วนว่า มันมีผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์เป็นใครบ้าง
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเขาก็จะสามารถที่จะขยายผลในการดำเนินการกับทรัพย์สินดังกล่าวได้ครับผม
ค่ะ คือเข้าใจว่าเป็นการดำเนินการกับคนที่อาจจะเป็นรายที่ลักลอบนำเข้ามาเป็น เป็นรายใหญ่ ๆ แล้วอย่างรายย่อยที่เขารับต่อไปขายเนี่ย อันนี้ อันนี้จะเข้าข่ายความผิดมูลฐาน แล้วก็ต้องถูกตรวจยึดทรัพย์ ต้องถูกอายัดทรัพย์ หรือว่าดำเนินคดีฟอกเงินด้วยหรือไม่คะ โดยเฉพาะรายย่อยๆที่อาจจะไปขายตามใกล้ๆกับสถานศึกษาอะไรเหล่านี้นะคะ
ครับก็คือวัตถุประสงค์หลักของปปง ถ้ามีการกระทำความผิดมูลฐานแล้วนะครับผมจะต้องมีทรัพย์สินที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดมูลฐาน จึงจะนำไปสู่เรื่องของการยึดอายัดทรัพย์สินได้
อืม ค่ะ นั่นหมายความว่าอย่าง อย่างรายย่อยๆ อันเนี้ยจะ จะต้องเข้าเกณฑ์ที่ปปงจะต้องไปตรวจสอบไหมคะ หรือว่าจะหยุดแค่บรร อ่า บรรดายายรายใหญ่ๆเท่านั้นนะคะ
คือคือส่วนใหญ่แล้วการที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือกรมการปกครองส่งเรื่องมาให้สำนักงานปปงเนี่ยจะเป็นเฉพาะรายใหญ่ๆเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
สำนักงานปปงมุ่งที่จะตัดวงจรอาชญากรรม
ค่ะ
ในคดีขนาดใหญ่ๆครับส่วนรายเล็กๆเขาก็สามารถที่จะยึดทรัพย์สินหรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นของกลางในคดี
อืม
ได้แล้วก็สืบสวนขยายผลหากพบว่าคดีเล็กๆนั้นน่ะเกี่ยวพันกับคดีใหญ่ๆก็สามารถที่จะส่งมาให้ปปงดำเนินการกับทรัพย์สินได้ครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อืมเข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีความพยายามจะให้ความผิดฐานฟอกเงินไปโยงกับเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อการปราบปรามไม่ไม่ไม่ใช่เพิ่งมาทำใช่ไหมคะเหมือนจะมีมาได้สักพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าตรงนี้มีตัวอย่างของการเอาผิดกับเครือข่ายใหญ่ๆในลักษณะไหนบ้างมีรายไหนที่พอจะหยิบยกมาที่เราได้เห็นกันบ้างไหมคะ
ใช่ครับผม ตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของสืบสวนขยายผลอยู่ครับในส่วนรายใหญ่ๆครับผม
อืม ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เอ่อพอพอจะบอกได้ไหมคะว่าเป็นเกี่ยวข้องกับคนในประเทศต่างประเทศหรือว่าจะสามารถสืบสาวไปได้ในระดับไหนบ้างค่ะ
คือคือในส่วนนี้เบื้องต้นจะเป็น คนในประเทศนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีเครือข่ายทั่วประเทศ
อืม
ค่ะ
ซึ่งซึ่งทางสำนักงานปปงก็จะสามารถ นำข้อมูลเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์เส้นทางทางการเงินเนี่ยไปรู้ว่ามีจุด
อืม
ที่เขา อ่าหรือว่าผู้กระทำความผิดอยู่ที่ไหนผู้เกี่ยวข้องสัมพันธ์อยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อเป็นหลักในการสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
อย่างที่ยกตัวอย่างมานี่มีความใหญ่ขนาดไหนคือหมายถึงว่าอย่างเช่นมูลค่าของทรัพย์สินหรือว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับบุหรี่ไฟฟ้าค่ะมันมีความ
ค่ะ
เอ่อน่ากลัวหรือว่ามากขนาดไหนคะ
คือคือในลักษณะของการดำเนินการนะครับ ที่ที่เป็นคดีลักษณะใหญ่นะครับมูลค่าของกลางก็ประมาณ สามพัน กว่าชิ้นครับ ของบุหรี่
อืม
อ๋อ
ไฟฟ้า ครับ
หมายถึง สามพัน
ค่ะ
มูลค่า
กว่าชิ้นขึ้นไปค่ะ
กว่าสามสิบล้านครับ
อ๋อ ประมาณ สามสิบ ล้าน ถ้าเป็นรายใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ ทีนี้ในในการขยายผลเครือข่ายเริ่มไปพบบ้างหรือไม่ หรือว่ามีการเป็นไปตามข้อสังเกตว่ามันอาจจะพัวพันเกี่ยวข้องไปถึงกลุ่มขบวนการที่เกี่ยวเนื่องกับกับสินค้าผิดกฎหมายชนิดอื่นๆ หรือกระทั่งเครือข่ายยาเสพติด อันนี้มันสามารถที่จะไปถึงขั้นนั้นเลยหรือไม่คะ โดยเฉพาะในกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยที่ที่เขาอาจจะเอา แก๊สผิดกฎหมายมาขายพ่วงกับทางบุหรี่ไฟฟ้าไปด้วยนะคะ
ครับในในส่วนนี้นะครับเรื่องของการ อ่าลักลอบหนีศุลกากร ในในส่วนของการกระทำความผิดมูลฐานตรงนี้ ถ้าเกิดว่าจากการสืบสวนรวบรวมพยานหลักฐานพบว่า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยหลักก็คือว่าในประเทศไทยอ่ะไม่ใช่ผู้ผลิต ก็ผลิตมาจากต่างประเทศ
อืม ค่ะ
ต้องมีบุคคลที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์
ค่ะ
ที่อยู่ต่างประเทศซึ่ง
อืม
อืม
ในกรณีนี้จะสามารถดำเนินการเรื่องความผิดอาจจะเป็นเรื่องของ องค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ
อา
นะครับ
ค่ะ
ที่ดำเนินการในส่วนนี้นะครับซึ่งสำนักงานปปงก็ สามารถดำเนินการได้เพราะถือว่าเป็นความผิดมูลฐานหนึ่งของสำนักงานปปงครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าในในหลักการเบื้องในเบื้องต้นเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะของการดำเนินการกับสินค้าที่หนีศุลกากรเข้ามาในประเทศ แต่ว่ายังยังสามารถที่จะขยายผลต่อเนื่องได้ หากว่าไปพัวพันกับทางองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ